18-20 มิถุนายนนี้ฝนลดลงในหลายพื้นที่ค่ะ จากนั้น 21-27 มิถุนายน ร่องมรสุมจะกลับมา ส่งผลทำให้จะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักทั่วไทยเลยค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ 18-20 มิถุนายนนี้ แนวโน้มของฝนบางพื้นที่ลดลงบ้าง แต่ยังไม่ถึงขั้นเรียกว่าภาวะฝนทิ้งช่วงค่ะ ในระยะนี้ยังคงมีฝนได้บ้างบริเวณด้านรับลมมรสุมนะคะ อย่างเช่นภาคตะวันออก ภาคกลางด้านตะวันตก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่วนใหญ่เป็นฝนเล็กน้อยค่ะ จากนั้นคาดการณ์ 21-27 มิถุนายน ฝนจะเพิ่มขึ้นบริเวณประเทศไทยตอนบน มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน และด้านตะวันออกของภาคอีสาน จากร่องมรสุมนะคะ ที่คาดว่าจะเลื่อนกลับลงมาพาดผ่านประเทศไทยตอนบนมากขึ้น ส่วนทางภาคใต้ยังคงมีฝนตกโดยเฉพาะด้านรับลมมรสุม ซึ่งคาดว่ามรสุมจะมีกำลังแรง โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 25-28 มิถุนายนนี้ค่ะ ก็ต้องระวังฝนตกหนักนะคะ ต้องเฝ้าระวังและติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดค่ะ สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วให้เราฟังกันได้นะคะ และฝากติดตามข่าวสารกับ TNN ได้ผ่านทุกช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะ